สวัสดีครับ นี่อังอังสวัสดีเร็ว อืมสวัสดีไม่น่ารักเลย อ่าวันนี้
วันนี้เราจะว่าจะมาสวัสดีครับวันนี้เราก็จะมา
อ้าวสวัสดีก่อนอ่านี่เป็นต่อต่อส้วมแตกนะครับ
รีวิว รีวิวลำธารกันนะครับดูสิครับที่จังหวัด
ตัวอะไร
ราชบุรีนะครับ
วันนี้เราอยู่กันที่เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่า อ่าแม่น้ำภาชีนะครับ อยู่ใกล้ๆเขตเขตเขตอนุรักษ์พันธุ์สัตว์ป่าแม่น้ำภาชี อ่าวันนี้แวะมาเที่ยวกัน อันนี้เป็นภาพบรรยากาศของทางอ่าตัวนี้เขาเรียกลำห้วยอะไรไม่รู้
มีกุ้ง
ลงน้ำได้นะลูก
อันนี้คือกุ้งใช่ไหม
ไหนกุ้ง
ตัวอะไร
ไหนป้าดูสิ
เนี่ยตัวอะไร
มันเป็นเศษไม้ลูก ไม่ใช่อะไรอันเนี้ย อ่าลงน้ำได้ลูก อ่าเนี่ยภาพบรรยากาศโดยรอบ อืมก็ยังยังมีอากาศหนาวๆอยู่ เย็นสบาย ช่วงนี้น้ำน้ำน้ำนี่ไหลมาจากน้ำเป็นน้ำเขื่อนปล่อยมาน้อยๆ ปกติแล้วถ้าช่วงหน้าฝนน้ำตรงนี้จะเต็มจะล้นหมดเลย
โอ้ย
น้ำเย็นมากเลยครับ อ่าบรรยากาศก็จะออกค่อนข้างที่จะสดชื่น น้ำใสน้ำเย็นเจี๊ยบ นี่กลุ่มวัยรุ่นที่มาด้วยกัน ให้ชมภาพโดยรอบก่อน อ่าอันนี้เจ้าประจำเราอยู่แล้วไปไหนไปด้วย ไม่ช่วยเลยสักบาทเจ้านี้
ได้ถ่ายรูปด้วยเลย
น้ำเย็นๆน้ำตื้นๆอ่าตรงนี้เหมาะอ่าช่วงนี้ก็จะเหมาะที่จะแคมปิ้ง
อยากเล่นแล้วอ่ะ อยากเล่นแล้วอ่ะอยากเล่นแล้ว
เล่นอะไรลูกสาว
อยากเล่นน้ำแล้วอ่ะ
เดี๋ยวค่อยไปเล่นที่ฝายลูก ค่อยไปเล่นที่ฝายกันนะ
สายมันเป็นแบบนี้เหรอ
ฝายน้ำที่อังเคยไปเล่นไงเดี๋ยวป้าพาไปลูก
ยังไม่อยากนี่
อืม
เกิด
ไปลุยน้ำกัน เดินไปลูก
เอง
โอ้ยน้ำเย็นเจี๊ยบเลย
ไม่ดูอุ้ยกางเกงเปียก
อืม เอ๊
อ่าในลำห้วยนี้ก็จะมีพวกปลาเล็กๆด้วย
ะ เนี่ย ไม่เห็น
มีพวกกบภูเขา
ไม่เห็นปลาสักตัว
ว้าวน้ำเย็นมากเลย
ว้าจับบอลน้องกัน
<laughs> มาลูกสาว
นี่มันลึกไหม
ลุยมาเลยลูก
เอ้ย
เดี๋ยวดูลูกอังนะครับ <laughs> นางชอบมากถ้าเล่นน้ำ คอยดูนางล้มใส่น้ำนะ
อืม
<laughs> สำเร็จ <laughs> เขาเล็กๆเตี้ยๆหอบเหมือนกันครับ อังถึงนู่นแล้ว เดินไวมาก อังอัง โอ้โห มีทางลง ระวังลื่นลูกไม่ต้องไปลูก เดี๋ยวลื่น ทางลงจากจากจากมุมกล้องนี่อาจจะมองไม่ออกแต่จริงๆชันมากครับเนี่ยทางนี้
ลูกกระสุน
รอบด้านนั้นก็จะเป็นภูเขา
ลูกกระสุน
ไหน ไปไปทางนี้เร็ว <laughs> พระอาทิตย์ขึ้น เจ้าแสนแสบของผม ไอ้หญ้าพวกนี้เขาเรียกหญ้าอะไรนะ แต่ว่าเอา
แน่นอน
แต่ว่ามันมัน
เดี๋ยวจะดึงให้ดูนะคะทุกคน
ผมเห็นหลายหลายร้านอาหารก็เอาไปเป็นเป็นไปปลูกประดับข้างหน้า
เดี๋ยวจะดึงให้ดูนะ
นี่ดู
นอน
<laughs> เจ้าอัง ก็ขึ้นอยู่ทั่วไปครับ ตามสองข้างทาง อันนี้น้องอังเราอยู่ที่ไหนแล้วเนี่ยตอนนี้เรามาไหนเนี่ย
เราอยู่
อันนี้อยู่ที่เขื่อนท่าเคย บ้านสวนห้วยพลู เดิม นี่ ทีมงานที่มาด้วยกันนี่ดูวิวซะก่อนทุกคน เป็นไงครับ อ่าในนี่ผมพาดูวิวด้านล่างลึกๆมีถนนด้วย โหมีมีนี่เขาเรียกอะไรอ่ะ แพะป่ะ แพะแพะแพะ โหแพะไต่ไต่หน้าผาอ่าผมผมยืนไม่ได้หรอกครับเพราะว่ามันชันค่อนข้างชัน แต่ว่า พวกพวกแพะนะพวกแพะพวกแพะพวกแพะไต่ได้เก่งอ่ะ อ่าโดยโดยรวมวิวก็จะเป็นประมาณภูเขา วิวเป็นภูเขาสวยๆนะครับ แล้วก็มีวิวคนน่ารักอยู่คนหนึ่งด้วยนี่หันมาดิ <laughs> ครับ อ่าทางด้านนี้ทางด้านนี้ก็จะเป็นแนว แนวเขื่อนเขื่อนครับเขื่อนท่าเคย อ่างเก็บน้ำเขื่อนท่าเคย ภาพโดยรวมบรรยากาศโดยรวมก็โหสดชื่นมาก ทุกอย่างมันก็จะประมาณสดชื่นสดชื่น อ่างอ่างอยู่ไหนลูก วิ่งมาแล้ว <laughs> เจ้าตัวอ้วน ไปแล้วเจ้าตัวอ้วน
เอา มาไกลดิ
จอดแวะถ่ายรูปกันแป๊บหนึ่งกันครับ อ่างเก็บน้ำห้วยท่าเคย บ้านสวนพลู อำเภอกิ่งอำเภอบ้านคาจังหวัดราชบุรี ตอนนี้ก็ยังเห็นเห็นผมตามตามในในที่ผมเห็นแล้วมันยังเป็นเหมือนหมอกจางๆอยู่เลย โอ้นี่ก็ล่อเข้าไปประมาณสักสี่ห้าโมงเช้าแล้ว แนวเขาเทือกเขายาว สุดลูกหูลูกตา เป็นภูเขาล้อมรอบครับ ฝูงอ่าฝูงแพะ ฝูงแพะก็ หากินตามสันเขื่อนแถวนี้มีหญ้าครับ นี่แวบๆเจอนายแบบเสื้อแดง ในแบบสุดหล่อของเรา กับวิวธรรมชาติ แล้วก็นี่คนช่างภาพ โอ้มุมนี้สวยมากแจ๋วมากนายแบบเราสวยหล่อ <laughs> มีผีเสื้อบินได้นะผมเห็นผีเสื้อมีผีเสื้อด้วย มีผีเสื้อมีนกมี โอ้เจ้าพวกนี้เอาจริงก็ตัวอ้วนตึกเลยนะครับเพราะแต่ละตัวมันมันหญ้าหญ้าค่อนข้างเยอะ กินสบายอ่ะ สวยมากครับสวยมากครับ อ้าวนี่เรามาที่ไหนกันแล้วตอนนี้เรามาที่ฝายฝายทดน้ำ อ่า เขาเรียกฝายทดน้ำอะไรผมก็ก็ก็ไม่ไม่รู้จักครับมันมันมีป้ายอยู่แต่ว่าไกลๆนะ อ่าด้วยสายตามองไม่เห็นแล้วครับ <laughs> อายุมากแต่นี้เลย อังอังหลบรถหน่อยลูกสาวป้าหลบมาทางนี้ก่อน อุ้ยน้ำเย็นเจี๊ยบเลยอะ <laughs> เจ้าตัวเจ้าตัวนี้ชอบเล่นน้ำอยู่แล้ว
นั่งได้ไหม นั่งได้ไหม
<laughs> นั่งได้ลูกสาว
อ้าวแล้วตอน
<laughs>
แล้วตอนนี้หนูจะนั่งตรงไหนอ่ะ
นี
แล้วตอนก่ลับบ้านหนูจะรับ
รถมีตรงนี้เป็นถนนนะครับซึ่งรถผ่านไปได้แต่ก็เป็นเป็นฝายทดน้ำที่เราสามารถมานั่งเล่นน้ำได้
นั่งได้ไหมอ่ะ
นั่งลงเลยอ่า
นั่งได้ไหมอ่ะ
นั่งลงเลย
เราจะกลับบ้านยังไงอ่ะตัวเปียก
นั่งลงอ้าว นั่งลงก่อน เร็วๆลงไปเลย นั่งลงไปเลย นี่นอนลงไปเลย <laughs> เจ้าอ่างเจ้าอ่างเจ้าอ่างเขาชอบเล่นน้ำอยู่แล้วครับโดยโดยโดยนิสัยของเขาไม่ว่าเราไปที่ไหนเจ้าอ่างก็จะหนาวแค่ไหนเจ้าอ่างไม่สนใจครับ เดี๋ยวผมพาพาชม บรรยากาศรอบๆก่อน อ่าด้านด้านด้านข้างฝั่งนี้ก็จะเป็นเอ่อ กอไผ่แล้วก็ ต้นอะไรไม่รู้ครับแต่แต่ว่าโอ้โหใหญ่มากอ่ะ น่าจะอายุเป็นร้อยร้อยปีแล้วครับ แต่ว่าด้านด้านบนหักไปก็จะมีกิ่งใหม่ก็เข้ามาแต่ว่าโคนโคนใหญ่มากเทียบเทียบกับรถยนต์เห็นไหมครับ ว่าใหญ่แค่ไหนใหญ่มาก เดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศทางนี้กัน อังหลบรถนะลูก น้ำใสไหลเย็นเลยครับ
พี่จะให้เต็มเลย
นี่นะครับดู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 บรรยากาศอังระวังไหลไปนะลูก นี่ครับไป นี่ ทีมงานของเรามาเล่นน้ำ <laughs> นั่งเล่นหลบรถลูกสาวหลบรถก่อนรถรถมานะตรงนี้เป็นถนนวิ่งครับจะมีรถรถผ่านไปมาไปมาใช้ใช้เป็นฝายทดน้ำด้วยแล้วก็ ใช้เป็นที่ ที่เล่นน้ำด้วย น้ำเย็นมากแล้วก็ออกจะลื่นๆ
สวัสดีคร
ต่อส้วมัแตกต่อส้วมแตกโดดตุ้ม
บ
<laughs> โดดลงไปแล้วน้ำไม่ลึกอ่างลงได้ทางโน้นนะลูกไประวังเหล็กหน่อยละกันมันมีเหล็กนะ ลงได้ลูกอ่าง
ใครก็ได้ช่วยกัน
มาเร็ว
เดินลงไปเลยสิลูกสาว ค่อยๆลงไปลูก
มาเลย เอาใครอยากเที่ยวอยากขี่ก็ขี่ได้นะ
<laughs> เป็นเป็นเป็นที่สนุกสนานของ ของครอบครอบครัวเรา <laughs> ชอบครับเรื่องเล่นน้ำ หนาวเย็นๆแต่ก็เล่นกันเป็นปกติ นั่งลงไปเลย <laughs> เจ้าตัวแสบของผมก็ชอบอยู่แล้ว <laughs> หอยต่อส้วมแตก ครอบครัวผมเป็นครอบครัวใหญ่ นี่นี่คือครอบครัว ตอนนี้ก็ <laughs> ตามภาษาคนมีความสุขครับใช้ชีวิตให้มีความสุข เล่นน้ำกัน น้ำน้ำไม่ลึกครับน้ำไม่ลึกแต่ว่า <laughs> อย่างที่บอกครับเย็นเจี๊ยบ โดยเฉพาะเจ้าคนนี้ ขาประจำของผม <laughs> เย็น เจ้าอ่างอื้อหือโดด เจ้าโยก เอาเร็วเร็วลองใหม่ลองใหม่เอาแข็งแรงกันหน่อย เอาปุ๊บ <laughs> เรียบร้อย <laughs> เอาตันลองมั้งนี่
ไม่ได้เหนื่อยแน่
ไม่ได้ตันบอกตันบอกเหนื่อย <laughs> เอานี่ดูต่อส้วมแตกกันครับ
ดูดูดู
อะไรอะไรลงแต่แขน
โอ้เรียบร้อย
ไม่ขึ้นแล้ว มัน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 เหนื่อยเมื่อกี้ไงมันเอามือ
เอ๊ะว่าแล้วทำไมน้ำน้ำถึงไม่ไหลไปทางนู้นอ๋อ มีคนเรามีคนกั้นเขื่อน
กั้นเขื่อน
คนกั้นเขื่อนครับคนกั้นเขื่อน อันนี้ก็กั้นทางเข้าอีกคนคนกั้นเขื่อน <laughs>
มาตาได้
อันนี้พระอภัยมณีหรือนาง เงือกเนี่ย
อันนี้พระภิกษุ
<laughs>
อะไรมึงย้อมาสู้
นะ
นี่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  เย็นสบายเลย
พี่หลอดโชว์หล่อหน่อยเร็ว <laughs>
รอหลังไว้เว้ยอุ้ยอุ้ยเบิ้งเบิ้งหนาว
คอยดูว่า
หลังอยู่เนี่ยนะ
เดี๋ยวคอยดูให้ต่อส้วมแตกเดี๋ยวได้ได้ได้ไหลไปข้างหลัง
หลังไม่อยู่แล้วไอ้ต่อหลังไม่อยู่หลังไม่อยู่จริงนะ ไอ้ต่อขึ้นมาที่เมื่อจากเล่นอ่ะ
ระวังระวังไม้ไผ่ข้างหลังล่ะ
ตลาดยา
<laughs> ระวังข้างหลังมีไม้ไผ่ด้วยนะแล้วไหลแน่เอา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  ปล่อยไม่ได้ไม้เดี๋ยวไม้แทง
โอ้โหไม่ต่อว่าจริงว่าทำไมไม่ขึ้น
นี่ เอาอีกคนแล้วเอาอีกคนแล้วหลังไม่อยู่แล้วช่วยด้วย
อุ้ย
เอาดันตัวเองไม่ขึ้นแล้วครับดันตัวเองไม่ขึ้นแล้ว
ขึ้นมากูยอม
ไปแล้วหนึ่งเรียบร้อยอุ้ยหลังถลอกหน้าอกถลอกหมดผืนปูนครับ
น้ำแรงอะสู้น้ำไม่ไหวรู้เรื่องอะ
สไลเดอร์สไลเดอร์
ต่อตรงนี้แรงไอ้นี่แรงจริงนี่แรงจริงไอ้ต่อนี่แรงจริง
อ่าเอาเอาเอาปล่อยมือดิต่อปล่อยมือ
ตาตรงนั้นหนูเล่นได้ โอ้ยยาดิโอ้ย
ไปแล้วอีกคนนะ
ตรงนี้หนูเล่นได้ไหมอ่ะ
ไม่ฮะลองดูดิแต่เราต้องเอาหลังลงลูกเอาถ้าอยากเล่นมาเล่นเลยเอาต่อคิวกันเร็วสไลเดอร์
ลงได้ไหมอ่ะ
เฮ้ยต้องทำแบบเขานี่ลูก อ่าน้องอางไป
เลยเลย
ไปลูกอ่ะ
เนี่ยนะ
อ่ะพี่ต่อทำให้น้องดูหน่อย
น้ำลึกตอนน้ำลึกดิ
ไม่ลึกครับพอพอแค่นี้อังเล่นได้อยู่ อังอยากเล่น
ไปดิไปดิ
เอาเร็วไปลูก
ไปนะลุงจำรอรับอยู่
ลงตรงนู้นไม่ได้เหรอ
สั่ง
ตรงนู้นไม่ได้ตรงนี้มีคนคนคอยดูให้
เอ๊ะมาดิ
นี่ครับสไลเดอร์สไลเดอร์บ้านนอกผม <laughs> ทุกคนสนุกกันใหญ่ครับโอ้โหโอ้โห
หัวหัวมึงจะฟาด
เดี๋ยววางหัวฟาดปูนไปยืนกัน
อะไรก็ได้เยอะหัวลงอะไอ้เว้นจะเว้นไอ้พูดแล้ว
เอายาดมยาดมลอยไปแล้ว แล้วคนเฮฮาครับ
ว้าไม่เอา
ไป
ไอ้กูลงเองหัวเราะ
ตาดำแล้ว
ปืนนี่ไอ้อ่างไปแล้ว